ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับนั่งรถมารู้สึกยังไงบ้างครับ
รำคาญแยมมากครับพูดไม่หยุดเลยครับ แทงแล้วพูดมากเนี่ยตอนนี้ดูดูกล้องกล้องดูตอนนี้
ครับผม บอสครับเป็นไงบ้าง
หิวมากโคตรหิวเลย
หิวมากแล้วคุณไม่ซื้ออะไรกินสักหน่อย
ไม่มีตังค์ รอไอ้อ๋อง
พี่บาสเป็นไงบ้างครับพี่
ครับสบายดีครับ
ครับ
แหวม็อบ รอสาธิตการกินนะครับน้ำมาครับผม นะครับผมแดกแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหแดกหมดพี่เออ น้ำแดกอะไรวะแดกยาสิบกว่าเม็ดไอ้สัตว์ ฟ้ากินยาอะไรอะ ยาแก้สิวยาแก้ลดล้มยาเข้าข้างในก็ถึงแล้ว
ไม่มาเหรอ
ไม่แน่เฮ้ยเฮ้ย
โจดูจะหลับอย่างเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
อย่าโดนจัดหรอก
คุณอยากจะพูดอะไรไหม
ไปเสือกไป มาเถอะเอาเอาพูดพูดกันพูด
ระวังตัว
เป็นไงครับท่านพิธีกรภาคสนาม
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ภารกิจของเราแม่งโคตรเหนื่อยเลยครับผม
เป็นไงบ้างครับ
กะลอกมาก
ดูไม่เหนื่อยดูหน้ากูดิไม่เหนื่อยเลยดูเหงื่อดูเหงื่อให้ดูเป็นเหงื่อผมไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตกอ่ะหัวหน้าเปียกหมดเลย
กูจะถีบมึงลงไปเดี๋ยวนี้เลย ความร้อนไม่ง
กลับมานะ
แล้วมึงอ่ะกูหน้าเหมือนมากกว่า
น้ำใครไม่รู้
พี่ออกมาหนูกินหน่อยดิ
รูปปั้นครับนี่ครับรูปปั้นการ แม่
เราไปพบกับกิจกรรมต่อไปของเราคือรถเรนเจอร์
ไปครับ
ตามมาตามมา
ไม่ว่าขี่หลังเปล่า
เป็นไงครับ
ตามวันนี้พิธีกรลองลองเลยลงก็จะลงอ่ะผู้กิจกรรมต่อไปของเรา ที่พัก
สวัสดีครับ
เข้าแคมป์เข้าแคมป์
สวัสดีครับ
มีมีปลาไหม
หนูมีเพนกวินไปไหมมีเพนกวินมียีราฟด้วยไปไหม
แอมมันจะนอนแล้วปะ
ตอนยี่สิบสองปีครับผมแต่ตอนนี้เหมือนสี่สิบเลยครับ ไม่ไหวอย่าฝืน
ขาสั่นโมก
ขาสั่นมากต้องแก้ให้มันดิ
ครับพิษออกจากร่างกายครับ
ไฟดับ
เอ้า
ตรงนี้นะครับม็อบ เนี่ยม็อบเราม็อบถ่ายม็อบถ่ายตรงนี้กัน
ป๊อปป๊อป
ม็อบแล้วถ่าย
ฮะ
ครับ วันนี้มาทำบุญรู้สึก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังที่พักนะครับ
นี่ครับผม
เรามีของ
เข้าสู่ที่พักอุปกรณ์บันเทิงครับผมปัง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 
นี่เราจะไปวางระเบิดที่ไหนกันครับเพื่อน นี่รู้
เล็กเล็กมาถ่ายพวกเสียเลยนะ
บอสบอสมีตัวยี่สิบป่ะ
โอ้แม่ยกขวัญตาน้ำเอ้ยพี่มานั่งตา
ครับเอามียี่สิบบาทป่ะเอาไปยื่นให้เราน้องหน่อย
เล็กเล็ก
ได้บอย
พ่อตาย
ไม่เอาอยากฟังเพลงเพื่อชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
อันนี้อันนี้เราเล่นไปเลยนะ
เฮ้ยหลักฐานนี้หลัก
เข้าไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
มาชัวร์เพื่อน
แต่มันต้องหาคนที่รู้เรื่อง
ใครยิงปืนใครยิงปืน
เก็บเก็บมาชาร์จ
หน้ากูรู้เรื่องอยู่แล้วดู
ใครยิงปืนใครยิงปืน
บอยรับน้ำเลยนะ
เฮ้ยเสียงเสียง
รู้รู้ปิดไม่ลง ไปอยู่เหรอ รู้จักป่ะรู้จักป่ะ มาล้างหมดเลยวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เบาเลยเบาเลย
อะไรกองเชียร์ ทำเป็นขบวนการ
กูไม่เกี่ยวกูตามเขามา
เดี๋ยวก่อนจุดแล้วโยนเข้าไปเลย รู้
ไหนอันไหน
ไม่ได้
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
เดี๋ยวก่อนจุดแล้วโยนเข้าไปเลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวโยนไม่เลย
ไอ้มันตื่นเลย
เออตื่นเห็นเพลงครับ
ม็อบม็อบต้องไปถ่ายต้องเห็นภาพข้างในด้วย ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน
ไอ้จำหนอน
<laughs>
เปิดหน้าต่างปีศาจไม่เปิดหน้าต่างเหรอ
หมอเปิดหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยหมอเปิดหลัง
พอแล้วเพื่อน
เฮ้ยบินไปนู่นเลยเหรอ
เฮ้ย บิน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  อยากจะบิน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 
แม่งบินไปนู่น โคตรโหด
เฮ้ยเปิดหน้าต่างเลยเพื่อน
อันนี้โล่ง
โคตรโหดโคตรโหดรู้จักอ่ะผีเสื้อ
เดี๋ยว
บอย บอยตื่นบอย เพื่อนเราบอกให้ทิ้งงานคืนนี้คืนบอย บอยเพื่อน บอย บอยบอยไปก่อนไปกินไปก่อนก่อน
ปั๊มหัวใจ
บอยไปกิน บอย บอย แค่บอยก็บอกเลยกินกันก่อนเลย
ที่เป็นแนวนอนต่อไป
เฮ้ยมึงไปพี่ตี้เลยพี่ตี้กับโบ ไอ้ป๊อปไปแล้วมึงมาพี่ตี้กับโบเฮ้ยเปรี้ยวมาก เออเยี่ยตื่นมา
ตาใสมากเลยอากาศตอนนี้สดกินเดี๋ยวว่ะกินเดี๋ยวว่ะกินเดี๋ยวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพาไอ้บอลนี่หน่อยเอากินเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวพากินเดี๋ยวก่อนเข้าไปตลาดกัน
สวยสวยสวย
ไปแล้วโบกไม้โบกมือให้หน่อย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยแล้วเดิน
ไม่คือ รอรักกัน
มองกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับสวัสดี
อ่า
น้ำตกสามหลักครับ
ตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางกันอย่าง แบบว่า บอกว่ามีอุปสรรคแล้วกันอยู่ข้างหน้า
แล้วก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าน้ำจะเต็มเอ้ยน้ำจะเยอะหรือเปล่า
อืม
เผลอ มีให้กินเท่านั้นจบ อันนี้นี่แทนที่ฝนตกพายุเข้าสามวันน้ำจะเยอะนะแต่ไม่เลยเนี่ยคืออุปสรรคของเราชัวร์น้ำมันน้อยมาก
โอเคพักก่อน นิเทศศาสตร์ศูนย์สองโฆษณาวันนี้ภูมิใจเสนอ น้ำตกสามหลั่น
จับกู
เพื่อนๆมาถึงน้ำตกแล้วพูดพูดอะไรกันสักหน่อยได้ไหม
ตัวอย่างไม่ดีของการบนน้ำตกนะครับ เอาเบียร์ขึ้นไปกินบนน้ำตกแย่มากเลยนี่ลอดช้างมา แม่จะเป็นโขงเลย ทำได้มาบอก ไม่ไหว รอยสัก นั่งบอยรอยสักเขาว่ากัน ช่างแม่งช่างแม่ง
โอเค
เฮียชีสัตว์
โอ้โหดูดูคนนี้สิครับ โอ้โห
หมูจ้อนหมูจ้อนหมูของกู
เฮ้ย
ใจหายแวบเลย
ด้วยเพื่อน เลื่อนไปพังผ้ามันแก้ไขยากเลย
เป็นไรครับคุณ
มึนครับ
นั่งอยู่คนเดียวเลยคุณ
ดูวิวอยู่ดูวิว
ดูวิวนะครับ อ่านี่คือวิวรอบๆนะครับผม อ่า
มุมสูง
มุมสูงอ่ามุมสูงอ่ากลับมาอีก
ไม่เห็น เออ มุมสูง
โอเค ถ่ายอยู่
เออเนี่ยครับผม เป็นเรื่องจริงข้างนอกแบบ
ปล่อยช้างกลับคืนปล่อยช้างกลับเข้าป่า
เดิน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  เดินเดิน เดิน ขาเพื่อน ยังยังเลยหมาหน่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มาไม่พักเลย ไอ้เหี้ยปิดปิดเฉยเอาที่ต่อที่ต่อที่ห้ามพักเพื่อนห้ามพักห้ามพักห้ามพัก อ้าว ไอ้เจ๊จริงเพื่อนเจ๊แอน เอาเบียร์เย็นหน่อยอร่อย
เอ้คุณได้เบียร์อุ่นมันไม่ได้เบียร์เย็นอ่ะ
อ้าวทำไมมึงไม่ได้ทำของกูวะ
เออมันไม่เย็นไม่เอามาไม่เอามา
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไฟจริงเหรอเรากินเข้าไปมันเย็นแล้วมันขึ้นไฟแบบ เดี๋ยวกูรักมึงมั่งนะ
นี่มึงข้างหลังให้มันด้วยให้มันเห็นข้างหลังหน่อย
หลังเหี้ยอะไร
เดี๋ยวทำไง
แต่มันไม่ได้เลยค่ะมันกวนปั่นประสาทกู
อ๋อ
เฮ้ย
กลางแดดเลยข้างหลัง
ยืนแบบ
เยอะ
ยืนแบบตัวตรงเลยโหยพวกมึงนี่ยืนตัวตรงบ้าไปเนี่ยสัตว์
เอาเอาขาไปก่อน
ไอ้บอลลงบอลลง
โอ้แบบชวนเป่าก็ตีอะไรวะ ไม่ได้แดกหัว
กลางแดดกลางแดด
เยี่ยมมาเลยด้วยจับกระบอกได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอา
ไอ้เหี้ยอะไรมึงวะ ไอ้บอส
ไอ้หวยด้วยดู
จาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปเอา
เออสนุกพวกมึงไหมเนี่ยไอ้สัส
กิ้งมากิ้งมา กิ้งมา กิ้งมาแล้วกิ้งมา
โอ้ยมึงนี่เนาะเหี้ย ปล่อยกู
กระโดดมาเจ๊งๆปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไอ้ม็อบมาช่วยกูดิเหี้ย
ผมเป็นคนถ่ายคลิป ผมอยู่ฝ่ายโสด
นี่คือการทำโทษนะ ไอ้เหี้ยก็ตาย
โอ้ยเหี้ยร้อน ปล่อยกู
ไม่ยอมอ่ะ
โอ้มึงแม่งแบบ เหี้ยแบบใจคออ่ะ เอามากระโดดมาเดี๋ยวจะแก้ให้
ปล่อยมันให้มันแก้ของมันเอง แก้ ให้มันแก้เอง แล้วมึงช่วยมันมันขึ้นได้ เดี๋ยวมัน มันขึ้นได้มึงเชื่อกู
เหี้ยไม่ง้อหรอกสัตว์ โอ้ย เหี้ย โอ้ย
เดี๋ยวไปช่วย บอกไม่หาแล้ว
แล้ว โอ้ยเหี้ยให้กูลงใจอีก
มึงจะเบรกแหละ
ยากเลยว่ะ
แล้วมันไม่อุ้มมันลงมาด้วย
เฮ้ยมันลงได้มันบอกมันไม่เข้าทางเขาช่วยมันชอบ
บอส บอส บอส
แม่แม่ของจริงเลยนะ แดกอะไรไม่ได้
แมงซี่ ไอ้บอสไอ้แมงซี่ไอ้บอส
โอ้มันแกล้งกูอ่ะไอ้เหี้ยคนจะนอนไอ้เหี้ยลงมาก็ตามไอ้สัตว์อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยว
ยังไม่จบ
ร้อยหนึ่งบวกหนึ่งจัดแถว